อีก
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงทุกทุกท่านนะเบิ่งผู้บ่าวขึ้นมังยมพี่น้องไง
โอ้ย
พอบ่
ไหน
ผู้บ่าวเมียเผลอพี่น้อง <laughs>
อีกจะกำหนึ่ง
เห็นยังลาม
เก็บบังยม
ทักทายผู้สาวแน่
เก็บบังยมซอยเลยนี่
<laughs> เก็บ
ตามบังยมมันนี่จะกินสมเหรอ
เก็บมังยมซอยในนี่ว่าซั่นมังยมก็ในข้างเฮือนพี่น้องเอ้ย
ฮะพอแล้วหนึ่งเนาะ
อืมเดี๋ยวไปตำมังยมสิสิได้ได้ส่ำใด
ทำนี่แรกนี่
อืม
พอแล้วสมบูรณ์
เอาไปตำมังยมกินตำมังยมนำกันพี่น้องขึ้นไปเบิ่งผู้บ่าวตำมังยมพี่น้องเอ้ยเทิงเฮือนแม่ใหญ่บ่าวเลิม
ขึ้นไปโลดเป็นตาขึ้นอยู่ดอก
ไว้พ่อแม่พี่น้อง
เออคลิปนี้มีบ่าวเลิมพี่น้องเอ้ย
เพื่อนชานลาดแป้
อืม
ปิดขวด
ผู้บ่าวตำมังยมพี่น้องไผสิตำไหม
ตำเอง
บ่าวลามบ่สิตำ
ตำเองเลย
อืมเอา
เกลือให้น้ำ
เผ็ดบ่
อันนี้นะครัวเฮือนแม่ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมีครัวอยู่เทิงเฮือนไปได้เพิ่น
เสือบุก
<laughs> หมอบุกหมอสลามบุกน้องหมอสเลิม
อ้าวเห็นบ่แหงบุกสิ
มาแอบถ่ายภาพไปตอนแต่งงานเนี่ยแม่หมอหมอเหลิมพี่น้องเอ้ยแม่หมอเหลิมหมอลามกับพ่อหมอเหลิมมาแอบถ่ายเบิ่งเฮาก็เฮาก็ฮักก็เห็นคือกันแอบถ่ายเบิ่งบ่เคยเห็นดอกภาพตอนแต่งงานได้นี่นะ
บ่ได้น้ำเนาะ
เอาอีก
หลายคนได้
อืมหลายคนได้
กินหลายคนตามหลายๆโลด
เบิดในตลาด
อืม
มันด่าด่าปะมาด่าด่า
ขอเก็บภาพบรรยากาศครัวเฮือนแม่ใหญ่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะได้ขึ้นมาทั้งที่หั้นนะเทิงเฮือนได้ครัวเพิ่น
อะไร
ครัวบ้านๆพี่น้องเอ้ยครัวบ้านนาบ้านนอกเฮาก็แบบนี้เนาะตะกี้แต่เฮาอะนะตอนยังน้อยนะครัวอยู่บ้านเฮาก็แบบนี้พี่น้องอยู่บ้านเกิดเฮานะบ้านนาโมงนี่แบบนี้เลยเตาพื้นเตาไฟเทิงเฮือนพุ่น
จากตำมันหมุนนะ
ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อ้ายสาวจินดาแหละคนทิศสาวจินดาอ้ายแท้ๆนี่นะเดี๋ยวมามึงดูฮะก้มหน้าก้มตาแล้วโอ้ย ให้ผู้แซ่ผู้สาวเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยหรือว่าย่านบ่ไปข้างหน้าแล้วย่านแล้วนี่เนาะกินหยังบุก
กินหนัง
มักยมแซ่บบ่มักยมไผเกาะ
พ่อมา
อืม
ดูอันบุ
อืมอืมอืม
พอแล้วพอแล้ว
จักเว้าไปทางดอกเข้าใจเป็นบางความ
ปลาเค็มกับปลาแดกบ่เค็มเลย
น้ำบ่เพชรดอก
บ่เผ็ดอ๋อมันบ่เผ็ดออกมาว่ะ
เบิ่งแน่น้ำมันกระจางพอแห้งนะปลาแดก
เพิ่นเอาปลาแดกลงไป
ขอเอาดอกมากิน
เดี๋ยวจบโลด
กินมาม่า
ตำได้ไหมสาหลาน
เอาดูบ่วง
ยวกได้ไหม
ถ้ามึงยอมฝีมือบ่าวลามมาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันสิจวดๆอยู่บ่
มันสิเป็นจังไดอ๋อเป็นนัวยังบ่เปื่อย
พวกนี่เฮ็ดได้ไร
บ่สุกมาซั่น
สูตรไอ้นา
เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ย
เป็นไงแซ่บขนาดเถอะวะ
ว่ากรุงเทพ
ตำยุ่มใส่บักขามนี่
ตำคักแล้ว
โอ้ยมันยุบหวาน
ตำมึงยมใส่บะขาม
ตำแบบร่างเห็ดเผือก
แซ่บบ่ไร
แซ่บแซ่บกินตำยมกันได้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บลืมห้องนะแม่ลืมเลย
ผูกกกแล้วก็มันตรงแต่เด่นกกมาหา
โอ้ย
อันนี้แล้วพอดี
เออตกหัวเพื่อบริขี้ไพ่มันบริกิน
อ่ากุ๊กนี่มันสมในกุ๊กน้อยๆนี่มันเบิดนะ
ใส่นี่
มันดุ
ตำใส่น้ำตาลที่ชมๆว่า
เต็งจะกินแต่กุ๊กเนี่ย
เริ่มมือบ่มากินเริ่ม
นอน นอนเวน
ฮ้อน
นอนอยู่ในไส
ฮ้อนกว่าขมือ
อยู่ในบ่ได้ไปเฮือนนั่นน่ะไปเล่นบ่
บ่ บ่ติ่งคือบ่เอา
เอาอย่าง
ตำนมนะ
เอาเลยอ่ะ
เอาหน่อยแท้
มันแนวเพิ่น
ครับครับ
คักเพิ่นว่าคักเพิ่นน่ะคักหยัง
เอาจะทำ
คักอย่างนี้คักแล้วคักขึ้นแบบนี้
กินหมดเด้อ
กินน้ำใส่มันกินสุกค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อตำบักยมนำกันเด้ออืม
บ่ถามกระเทียมซื้อมาไว้
เออมันผสม
อันนี้
ผสม กินยากนะเอาเอาในมันออกก่อน
มันจอดไปได้บุญว่ามาจอด
อืม
โอ้ย
ผ่าออก
โมนา ก็ต่อเนี่ยเริ่มตัวเองได้ครึ่งหนึ่งเลยจะไป
อ๋อเขาก็บ่
ไว้ได้เอาตัวนี้เอา
พี่น้องกินไข่เขาว่า
คืนในมัน
ไปเถอะบ่
ไป
เว้นไปสิ
บ่เห็น
เริ่มตรงนี้
จะแล้วเอาเบื่ออะไร เอาก็ไปอยู่แต่เฮือนตะพดกับ นั่น นั่งนะเต็มก็นั่งนะ ข้าวนะหัน
บ้านแก้วบ้านน้อยๆสองบ่อน
เอาตะพายน่ะมาใช่บ่ ตะพายน่ะมาบ่
เริ่มมาพัน
อืมจะพาย
มองหนึ่งเริ่มมาเพิ่ม
เขารู้ว่าเฮือนอยู่ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวว่าเฮือนอยู่พุ่นบ่ได้พุ่นบ่ได้พายแล้ว
อยู่นอกพอแล้ว
อันนี้
พายพอโพยนะบ่
อืม
แม่นจะบอก
เดียว
จะบ่เฮือนอยู่นอกเฮือนบ่ฮู้เฮาก็ฮู้แล้ว
มาแต่กรุงเทพแหละ
เออ มา
งามที่ได้เมื่อคืนได้ยินเสียงเขาเจะประกาศอันเฮ็ดอันหยังก็
บุญ
บริจาคน้ำกับเงินนะ เมื่อคืนนี่นะ
ไปนี่บอก
เออ
ไป
จะพาย
ได้ยินเขาประกาศเมื่อคืนนี่เด้คือดัง
ใช่นี่แหละ
ผู้ชาย
พาย
มาแล้ว
ทองพาย
มาแล้วเบาจ่อยไปกินนั่นนั่นนะหันแล้ว
เขากินกันอยู่
เนาะ
เออ ก็เริ่มมาจอยกับไปอย่างนี้
พาเพิ่นใช่บ่
อืม
อืมไปนะหันแล้วว่า
บ่ไปนะสะบันมานะ เนี่ยบ่มาง่ายแล้ว เพิ่นก็จะบ่ได้กินข้าวอีกบอกปั่นก่อนหน่อยหนึ่ง จอยแล้ว
หนึ่งเครือ
จะไปมันก็พอได้คิด
เอาแล้วดูว่าง่าย
จะไปเฮือนกันเนาะ ว่าไปดอก
เข้าใจเฮามันมาหาเฮาคือกันน่ะ
อืม
อืม
ย่ออยู่ดอก
เออ ไปหา
สมัคร
ตำมังยม
สมัครตำมังยมพี่น้อง
เป็นไปทางใดทางหนึ่งเป็นภารกิจนี่ดอกเขา
เออคือเฮือนคนเขาย่อแล้วแหละเขา
เจ็ดว่าซั่น
อืม ก็ว่าไปหาเขาก็ว่าไปเนาะ
เพื่อนเลยย่างมาเข้ามาในเพื่อนเฮาเนี่ย
แต่ว่าเอาเขา ย่อกินผัดมันดูมันเป็นตาอยู่บ่เป็นตาเราไป
บ่ได้บ่บุ
พ่อบอก
มีพอแล้ว
ผัดเลย
มาหาโตโต้หาทำ ย่างมือมาคุ้มจริงไปดู
มาพี่มาขึ้นทางนี้
ไปกับไปเพื่อน
มาขึ้นทางนี้
เฮือนมาตาที่ไปนั่งนี่คือเฮือนมาตา
มาทางนี้
มา นี่มันก็มา บ่มาก็สิเมาหลับ
เอาไว้
ไปเฮือนบักแลก่อนเองว่ะ เฮือนหกวันก็ไปบัดนี้ก็เหยียบไปฮอดบ้าน ไปฮอดเฮือนโถฮอดเฮือนมาตาบ่ย่อไปเฮือนเขาเขาพัน บ่ได้มา
ไปปาเตอร์เดียวกับเปื่อย
ทาง แม่กินอิ่ม
เกลี้ยงตับพี่น้องเอ้ย
อิ่มบ่แม่นกินบ่ล้นหลายไปหรอก
เหลือแต่น้ำ
กินยังบ่เหลือ
อืม เหลือแต่น้ำเนาะ
กินเหล้ามันเมาที่คน
ความลาพระจากพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณขอบใจที่ติดตามเฮา
มาแบบนี้พอพอนอนอยู่เนาะ
ทั้ง เอฟซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออนอนเหนื่อยนอน
พอใหม่คลิปหน้าพอแล้วดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อ
บ่ได้นอนเปใครบ่นอนนั่น
อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย
นอนเป็นเป
จักบ่รู้ขี่รถไถเฮาน่ะขี่รถไถโอ้ยไปโลดว่ะลงก็ยาเขาพอตัว
ทางแถวนั้นตัวเองก็ไปกูเซ็นอยู่หักมันหักลืมทางโตหลัดบ้านโนนตัวเองบ่จัก
อ้าวขี้เหาะหา ก็เรียกว่าโตน่ะขี่รถจักรแล้วให้ไปนำเอา
โอ้ยขันมาจักทางอะไรเขาก็สัตว์เชโน่เขาก็ออกไปเขาตื่นตื่นเมื่อหอดแล้วแหละ
ทางดำเหมือน
บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
ผมเสียนั่นไปซังแต่